วิธีออมเงินแบบไม่เจ็บตัวสำหรับมนุษย์เงินเดือน คุณเคยไหม เงินเดือนออกทีไร ความตั้งใจว่าจะเก็บเงินให้ได้เดือนนี้ก็พังทลายลงทุกครั้ง แรก ๆ ก็คิดว่าจะหักเงินเก็บ สองพัน บาทไว้ก่อน แต่ยังไม่ถึงกลางเดือน เงินในบัญชีก็เหลือไม่ถึงพัน ทุกครั้งที่สาบานกับตัวเองว่า เดือนหน้าเริ่มใหม่แน่ก็จบลงเหมือนเดิม ศูนย์บาทในบัญชีตอนสิ้นเดือน ถ้าคุณรู้สึกว่าออมเงินมันยาก หรือชีวิตเงินเดือนมันไม่มีทางเก็บได้ ขอให้รู้ไว้เลยว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะมนุษย์เงินเดือนกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยก็เผชิญปัญหาเดียวกัน ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างเงินเดือนเข้ากับเงินหมดอย่างแทบไม่ทันหายใจ สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีวินัยหรือไม่ตั้งใจ แต่เพราะพวกเขากำลังใช้วิธีออมที่ฝืนธรรมชาติของตัวเองเกินไป พยายามตัดทุกความสุข พยายามอดทุกอย่าง พยายามหักห้ามใจในทุกการใช้เงิน ซึ่งสุดท้ายก็พัง เพราะไม่มีใครสามารถทนทรมานไปได้ตลอดชีวิต ข่าวดีก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องออมเงินแบบนั้นเลย วันนี้เราจะพาคุณไปดูวิธีออมเงินแบบไม่เจ็บตัว ที่คนธรรมดาทั่วไปก็ทำได้จริง ไม่ต้องอดของอร่อย ไม่ต้องเลิกเที่ยว ไม่ต้องใช้ชีวิตเหมือนนักบวช แต่ยังมีเงินเหลือเก็บทุกเดือนแบบแทบไม่รู้ตัว วิธีที่คุณจะยังใช้ชีวิตได้ตามใจ และเก็บเงินได้พร้อมกัน เพราะความจริงคือ การออมเงินไม่ใช่เรื่องของการตัดทิ้ง แต่คือ ศิลปะแห่งการจัดสรร ไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงินที่คุณออมได้ แต่คือ วิธีคิดที่ทำให้คุณเหลือเก็บ และเมื่อคุณเข้าใจหลักนี้แล้ว ไม่ว่าคุณจะมีรายได้เดือนละ หมื่นสองพัน บาท หรือ ห้าหมื่น บาท คุณก็สามารถสร้างเงินเก็บหลักหมื่น หลักแสนได้ โดยไม่รู้สึกว่าเสียอะไรไปเลย และทั้งหมดนี้เราจะค่อยๆ พาคุณไปรู้จักทีละขั้นตอน ตั้งแต่พื้นฐานความคิด วิธีเริ่มออมที่ง่ายที่สุด เทคนิคที่ไม่ทำให้รู้สึกฝืนใจ จนถึงเคล็ดลับที่คนเก็บเงินได้ตลอดชีวิตใช้กันอยู่จริงๆ หนึ่ง. เปลี่ยนความคิดเรื่องการออมก่อนเริ่มลงมือ ก่อนที่คุณจะเริ่มเก็บเงินให้สำเร็จ สิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ตัวเลข แต่คือความคิด เพราะต้นเหตุที่ทำให้มนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่เก็บเงินไม่ได้ ไม่ใช่เพราะรายได้น้อย แต่เพราะมองการออมผิดตั้งแต่ต้น หลายคนคิดว่าการออมเท่ากับการตัดใจจากสิ่งที่อยากได้ หรือการออมเท่ากับต้องอด ต้องทน ต้องทรมาน ซึ่งความคิดแบบนี้ทำให้สมองต่อต้านตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แล้วเราก็จะหาข้ออ้างให้ตัวเองเสมอว่า ไว้ค่อยเริ่มเดือนหน้า หรือตอนนี้ยังไม่พร้อม ลองเปลี่ยนวิธีคิดเสียใหม่ว่า การออมไม่ใช่การเอาเงินไปทิ้ง แต่คือการให้รางวัลกับตัวเองในอนาคต ทุกบาทที่คุณเก็บวันนี้จะกลายเป็นเวลาที่คุณได้พักผ่อนอย่างสบาย กลายเป็นทางเลือกในวันที่ไม่อยากทนงานที่ไม่ชอบ หรือกลายเป็นเงินก้อนที่ช่วยชีวิตคุณยามฉุกเฉิน การออมจึงไม่ใช่การเสียสละ แต่คือการสร้างอิสรภาพให้ตัวเองในวันข้างหน้า อีกจุดที่ต้องเข้าใจคือ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากจำนวนมาก หลายคนพลาดเพราะตั้งเป้าเก็บทีเดียว ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น บาท แล้วสุดท้ายทำไม่ได้ก็เลิกกลางทาง ทั้งที่ความจริงคือ เริ่มจาก หนึ่งร้อย บาทก็มีคุณค่า เพราะสิ่งที่สำคัญไม่ใช่จำนวน แต่คือนิสัยการเก็บเงินที่ทำต่อเนื่องได้ เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองจากการออมคือภาระ เป็นการออมคือของขวัญ สมองจะเริ่มยอมรับ และคุณจะรู้สึกว่าอยากเก็บมากกว่าที่ต้องเก็บ พลังเล็กๆ นี้เองที่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณเดินไปสู่เป้าหมายทางการเงินได้แบบไม่ฝืนใจ และเมื่อความคิดถูกต้องแล้ว การลงมือจะง่ายขึ้นมากกว่าที่เคยเป็น สอง ออมก่อนใช้กฎทองของคนเก็บเงินอยู่ ถ้าคุณอยากออมเงินได้จริง สิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่พฤติกรรมการใช้จ่าย แต่คือลำดับในการจัดการเงิน เพราะความผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำคือใช้ก่อนออมทีหลัง เมื่อเงินเดือนออกก็รีบจ่ายค่าของ ค่าเที่ยว ค่ากิน แล้วค่อยเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ แต่สุดท้ายก็มักไม่เหลือเลย เพราะธรรมชาติของคนเราคือ ถ้าเห็นเงินอยู่ในบัญชี ก็จะหาทางใช้จนหมด กฎทองของคนที่เก็บเงินได้ตลอดชีวิตคือ ออมก่อนใช้ หมายถึงทันทีที่เงินเดือนเข้า ให้หักส่วนที่ต้องการออมออกไปก่อน เหมือนเป็นภาษีที่ต้องจ่ายให้ตัวเอง จากนั้นจึงค่อยใช้เงินส่วนที่เหลือโดยไม่รู้สึกผิด วิธีนี้เรียกว่า pay yourself first และเป็นเทคนิคที่คนรวยใช้กันทั่วโลก เพราะพวกเขารู้ว่าถ้าไม่แยกเงินตั้งแต่ต้น เงินจะไม่มีวันเหลือให้เก็บ ตัวอย่างเช่น หากคุณได้เงินเดือน สองหมื่น บาท ให้ตั้งระบบโอนอัตโนมัติ สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สองพัน บาทเข้าบัญชีออมทันทีที่เงินเข้า เหลือ หมื่นแปดพัน บาทไว้ใช้ ซึ่งถึงแม้จะดูเหมือนน้อยลง แต่คุณจะปรับตัวได้เอง โดยไม่รู้ตัว และที่สำคัญคือ สิ้นปีคุณจะมีเงินเก็บ สองหมื่นสี่พัน บาท โดยไม่ต้องพยายามเลย อีกเทคนิคหนึ่งคือ แยกบัญชีให้ชัดเจน บัญชีใช้จ่ายหนึ่ง บัญชีออมอีกหนึ่ง อย่าให้เงินสองก้อนนี้อยู่ด้วยกัน เพราะถ้าอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ เงินออมจะกลายเป็นเงินใช้ในทันที การสร้างกำแพงตั้งแต่ต้น จึงเป็นการป้องกันตัวเองจากความอยากใช้เงินโดยไม่รู้ตัว การออมก่อนใช้คือหลักการง่ายๆ แต่ทรงพลังที่สุดที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้กลายเป็นคนมีเงินได้เสมอ เพราะมันไม่ต้องอาศัยแรงใจเยอะ ไม่ต้องห้ามความอยาก แค่แยกไว้ก่อน แล้วปล่อยให้ระบบทำงานแทนคุณ ทุกบาทที่ออมตั้งแต่ต้นเดือน จะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคต สาม. ใช้กฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ให้เป็น ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่รู้จะเริ่มออมยังไง หรือไม่รู้จะแบ่งเงินยังไงให้พอ กฎง่ายๆที่คนทั่วโลกใช้กันคือ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ซึ่งเป็นสูตรการจัดสรรเงินที่เข้าใจง่าย ยืดหยุ่น และที่สำคัญคือ ไม่ทำให้ชีวิตลำบาก จึงเหมาะอย่างยิ่งกับมนุษย์เงินเดือนทุกระดับรายได้ กฎนี้แบ่งเงินออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับรายจ่ายจำเป็น เช่นค่าเช่าบ้าน ค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าผ่อนหนี้ ค่าใช้จ่ายประจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับความสุข เช่น กินข้าวนอกบ้าน ท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ซื้อของที่อยากได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการออมและลงทุน เงินส่วนนี้คือกุญแจสู่อนาคต ใช้สำหรับเก็บออมฉุกเฉิน วางแผนเกษียณ หรือลงทุนเพิ่มพูนรายได้ ข้อดีของสูตรนี้คือ คุณไม่ต้องตัดความสุขออกจากชีวิต คุณยังสามารถใช้เงินเพื่อสิ่งที่รักได้ เพียงแต่ทำให้มันอยู่ในกรอบที่ควบคุมได้ และยังเหลือเงินไปสร้างอนาคตในเวลาเดียวกัน ซึ่งต่างจากคนที่ใช้เงินแบบไม่มีแผน ที่มักจะจบลงด้วยการไม่มีเหลือออม ตัวอย่างเช่นหากคุณได้เงินเดือน สองหมื่น บาท คุณควรใช้ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น หกพัน บาทสำหรับความสุขและความต้องการ สี่พัน บาทสำหรับออมและลงทุน ถ้ารายได้ของคุณยังไม่มากพอ การเริ่มต้นด้วย สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่เรื่องผิด สำคัญที่สุดคือมีระบบและทำต่อเนื่อง เพราะแม้จะออมเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อ กฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ไม่ใช่สูตรตายตัว แต่คือเข็มทิศที่ช่วยให้คุณบริหารเงินได้อย่างสมดุล ไม่ต้องอด ไม่ต้องฝืน แต่ยังเดินหน้าสู่เป้าหมายทางการเงินได้อย่างมั่นคง เมื่อคุณควบคุมเงินได้ ชีวิตก็จะเริ่มควบคุมได้เช่นกัน สี่. ซ่อนเงินเก็บออกไปให้พ้นมือ คุณรู้ไหมครับว่าเหตุผลใหญ่ที่สุดที่ทำให้คนเก็บเงินไม่อยู่ ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเงินเหลือ แต่เพราะเงินมันอยู่ใกล้เกินไป พอเห็นตัวเลขในบัญชีเมื่อไหร่ ความอยากใช้ก็เข้ามาทันที และสุดท้ายสิ่งที่ตั้งใจจะเก็บก็ถูกดึงออกมาใช้จนหมด วิธีแก้ที่ได้ผลที่สุดไม่ใช่การห้ามใจ แต่คือการซ่อนเงินให้พ้นมือไปตั้งแต่แรก หนึ่งในเทคนิคที่ได้ผลที่สุดคือ แยกบัญชีเงินออมออกจากบัญชีใช้จ่ายตั้งแต่ต้น ถ้าคุณใช้บัญชีเดียวกัน เงินออมจะกลายเป็นเงินใช้ทันทีโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณย้ายไปอยู่บัญชีที่ไม่เชื่อมกับบัตร เอ ที เอ็ม หรือแอปที่โอนยากนิดหน่อย สมองจะรู้สึกว่าเงินก้อนนั้นไม่ใช่ของใช้ และจะไม่แตะต้องมันง่าย ๆ อีกต่อไป อีกวิธีคือตั้งระบบโอนอัตโนมัติ ทุกครั้งที่เงินเดือนเข้า ให้ระบบโอนเงินเข้าบัญชีออมทันที เช่น สองพัน บาทเข้ากองทุนรวม หรือ หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีฝากประจำ วิธีนี้เหมือนคุณซ่อนเงินโดยไม่ต้องใช้แรงใจเลย เพราะระบบจะทำงานแทนคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณยังสามารถใช้เทคนิคซ่อนให้ลึกขึ้น เช่น ลงทุนในกองทุนที่ถอนยาก ต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันถึงจะได้เงิน วิธีนี้ทำให้การอยากใช้เงิน กลายเป็นเรื่องยุ่งยากจนคุณเลิกคิดไปเอง หรือจะฝากไว้ในบัญชีที่ไม่เปิดแอปดูบ่อยๆ ก็ได้เช่นกัน จำไว้ว่าคนที่เก็บเงินได้เก่ง ไม่ใช่คนที่มีวินัยที่สุดเสมอไป แต่คือคนที่วางระบบให้ตัวเองไม่ต้องอาศัยวินัยมากนัก ยิ่งเงินอยู่ไกลมือมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะเก็บมันไว้ได้ก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จในการออมไม่ได้อยู่ที่การอดทน แต่คือการวางแผนให้ใช้มันไม่ได้ตั้งแต่ต้นนั่นเอง หก ออมแบบพฤติกรรม ไม่ใช่แค่ตัวเลข หลายคนพยายามออมเงินโดยโฟกัสแค่จำนวนเงิน ว่าต้องเก็บให้ได้เดือนละเท่านั้นเท่านี้ แต่ความจริงแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าตัวเลขคือพฤติกรรม เพราะถ้าพฤติกรรมการใช้เงินยังเหมือนเดิม ต่อให้ได้เงินเดือนมากขึ้น หรือพยายามออมเท่าไหร่ เงินก็จะไม่เหลืออยู่ดี ดังนั้นถ้าคุณอยากออมเงินได้จริง ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ ในชีวิตประจำวันก่อน อย่างแรกคือ ใช้เงินแบบตั้งใจ ไม่ใช่ตามอารมณ์ ทุกครั้งก่อนจะซื้อของให้ถามตัวเองเสมอว่า ฉันต้องการจริง ๆ หรือแค่อยากได้ตอนนี้คำถามง่าย ๆ นี้จะช่วยตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้เยอะมาก ต่อมาคือ พกเงินสดเท่าที่ต้องใช้ในแต่ละวัน แทนที่จะพกบัตรเดบิตหรือเครดิต เพราะเมื่อเราเห็นเงินในกระเป๋าลดลง เราจะใช้จ่ายอย่างระมัดระวังขึ้นโดยอัตโนมัติ อีกพฤติกรรมหนึ่งที่ช่วยออมได้มากคือ ตั้งวันไม่ใช้เงินสัปดาห์ละหนึ่งวัน วันนั้นให้คุณอยู่กับของที่มีอยู่แล้ว กินอาหารในบ้าน ใช้สิ่งที่มีให้คุ้มค่า วิธีนี้ไม่เพียงทำให้คุณเก็บเงินเพิ่มขึ้นเท่านั้น ยังฝึกสมองให้รู้ว่า ไม่ใช้เงินก็ไม่ตาย ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของนิสัยทางการเงิน สุดท้ายคือ พักใจ เจ็ด วันก่อนซื้อของใหญ่ ถ้าของนั้นยังรู้สึกว่าจำเป็นในอีกหนึ่งสัปดาห์ ก็ซื้อได้อย่างไม่รู้สึกผิด แต่ถ้าไม่อยากได้แล้ว แปลว่าคุณเพียงแค่ถูกอารมณ์ชั่ววูบหลอกให้ใช้เงินโดยไม่จำเป็น เมื่อพฤติกรรมเหล่านี้กลายเป็นนิสัย เงินจะเริ่มเหลือโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย เพราะการออมไม่ใช่เรื่องของการบังคับตัวเอง แต่คือการออกแบบชีวิตให้เงินเหลือเองโดยธรรมชาติ แล้วคุณจะพบว่าการเก็บเงินไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เจ็ด เพิ่มรายได้เล็กๆ น้อยๆ โดยไม่เหนื่อย อีกหนึ่งวิธีที่ทำให้การออมไม่เจ็บตัวเลยคือการเพิ่มรายได้ แทนที่จะเอาแต่บีบค่าใช้จ่ายให้เหลือน้อยที่สุด เพราะถ้ารายได้ของคุณเพิ่มขึ้น แม้เพียงเล็กน้อย การเก็บเงินก็จะง่ายขึ้นแบบไม่รู้ตัว และที่สำคัญคือ คุณไม่ต้องรู้สึกว่าต้องตัดความสุขออกไปจากชีวิตเลยด้วยซ้ำ ปัจจุบันโอกาสในการหารายได้เสริมมีอยู่รอบตัว โดยที่ไม่จำเป็นต้องเหนื่อย หรือใช้เวลาทั้งวัน เช่น ขายของออนไลน์เล็กๆ อย่างเสื้อผ้า เครื่องประดับ หรือของมือสองที่ไม่ใช้แล้ว ซึ่งบางครั้งเพียงโพสต์ขายในกลุ่ม หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ ก็ทำเงินได้หลักพันต่อเดือน รับงานฟรีแลนซ์เล็กๆ ตามทักษะที่คุณมี เช่น เขียนบทความ ออกแบบกราฟิก แปลภาษา หรือตัดต่อคลิป ซึ่งใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ก็เพิ่มรายได้ได้แล้ว สร้างคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดีย อย่าง TikTok YouTube หรือ Facebook Reels ที่ถ้าทำต่อเนื่องก็อาจกลายเป็นรายได้แบบ Passive Income ในอนาคต แม้รายได้เสริมเพียงเดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาทจะดูไม่มาก แต่ถ้าคุณตั้งใจออมทั้งหมดโดยไม่แตะต้องเลย ภายใน หนึ่ง ปีคุณจะมีเงินเก็บ สองหมื่นสี่พัน ถึง สามหมื่นหกพัน บาท โดยที่ไม่กระทบกับรายจ่ายหลักเลยแม้แต่น้อย นี่คือวิธีออมที่ไม่ต้องเจ็บตัวเลย เพราะคุณไม่ได้ลดสิ่งที่ชอบ แต่เพิ่มรายรับใหม่เข้ามาแทน สิ่งสำคัญคือ อย่ารอให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนถึงจะเริ่ม เพราะโอกาสไม่จำเป็นต้องใหญ่เสมอไป เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณถนัด ใช้เวลาหลังเลิกงานวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วคุณจะพบว่ารายได้เสริมเล็กๆ นี้เองคือ ตัวเร่งที่ทำให้เป้าหมายทางการเงินมาถึงเร็วกว่าที่คิดหลายเท่า และที่สำคัญคือ คุณยังใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจเหมือนเดิม แปด ตั้งเป้าหมายให้ชัด แล้วออมจะง่ายขึ้น หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนส่วนใหญ่ออมเงินไม่สำเร็จ ไม่ใช่เพราะไม่มีวินัยหรือรายได้น้อย แต่เพราะไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน พูดง่ายๆ คือ ออมเพราะควรออม ไม่ใช่ออมเพราะอยากได้บางสิ่ง เมื่อไม่มีเป้าหมาย เงินที่ออมไว้ก็ดูไม่มีความหมาย และสุดท้ายเราก็หยิบมาใช้โดยไม่รู้สึกผิด วิธีแก้ง่ายมาก คือตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและจับต้องได้ เช่น แทนที่จะพูดว่าอยากมีเงินเก็บ ให้พูดว่า ฉันจะมีเงินเก็บ หนึ่งแสน บาทภายใน สอง ปี หรือฉันจะเก็บเงินสำรองให้ครบ หก เดือนของค่าใช้จ่ายภายในปีนี้ การมีตัวเลขและระยะเวลาที่แน่นอนจะช่วยให้สมองของคุณเห็นภาพปลายทางชัดขึ้น และนั่นจะกลายเป็นแรงผลักดันให้คุณอยากออมมากขึ้นโดยอัตโนมัติ อีกเทคนิคที่ใช้ได้ผลคือ แบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายเล็กๆ ตัวอย่างเช่น หากคุณอยากมีเงิน หนึ่งแสน บาทใน สอง ปี ให้ตั้งเป้าหมายย่อยเดือนละ สี่พันสองร้อย บาท แทนที่จะรู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อม คุณจะรู้สึกว่าแค่นี้เอง และพร้อมจะลงมือทันที นอกจากนี้การตั้งเป้าหมายที่มีความหมายกับชีวิตคุณเองก็สำคัญมาก เช่น ออมเพื่อซื้อบ้านให้พ่อแม่ ออมเพื่อเปิดร้านเล็กๆ ในอนาคต หรือออมเพื่อให้ตัวเองมีอิสระพอที่จะลาออกจากงานที่ไม่ชอบ ความหมายเหล่านี้จะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่แรงกว่าคำว่า ต้องออมหลายเท่า จำไว้ว่าการออมโดยไม่มีเป้าหมายก็เหมือนการขับรถโดยไม่มีจุดหมาย คุณอาจขับไปได้เรื่อยๆ แต่ไม่มีวันรู้ว่าถึงหรือยัง เมื่อเป้าหมายชัด ออมเงินจะไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นภารกิจที่คุณอยากทำให้สำเร็จทุกเดือน เก้า เปลี่ยนเงินเก็บให้กลายเป็นเงินงอกเงย เมื่อคุณเริ่มออมเงินได้อย่างสม่ำเสมอแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันคือทำให้เงินงอกเงย เพราะเงินที่นอนอยู่เฉยๆในบัญชีออมทรัพย์ไม่ได้ทำงานอะไรเลย แถมยังถูกเงินเฟ้อลดมูลค่าลงทุกปีด้วย ดังนั้นถ้าคุณอยากให้เงินทำงานแทนคุณ ต้องเปลี่ยนมันจากเงินเก็บเป็นเงินลงทุน เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการแบ่งเงินออมบางส่วนไปไว้ในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ แต่ให้ผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยธนาคาร เช่นเงินฝากประจำที่ดอกเบี้ยสูงกว่า หรือพันธบัตรรัฐบาลที่มีความปลอดภัยสูง หากอยากก้าวไปอีกขั้น ก็สามารถเริ่มต้นกับกองทุนรวม ที่ลงทุนในหุ้นหรือพันธบัตรหลายตัว ซึ่งเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาเลือกลงทุนเอง อีกวิธีที่คนจำนวนมากนิยมคือการใช้กลยุทธ์ ดี ซี เอ หรือการลงทุนเป็นประจำทุกเดือนในจำนวนเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพัน หรือ สองพัน บาท วิธีนี้ช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวน และยังสร้างวินัยการลงทุนได้ในตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไป ห้าถึงสิบ ปี เงินที่คุณลงทุนทุกเดือนจะเติบโตเป็นเงินก้อนใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งสำคัญคือคุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักลงทุนมืออาชีพ เพื่อให้เงินงอกเงย แค่เข้าใจหลักการพื้นฐานและเริ่มต้นเล็กๆ ก็เพียงพอแล้ว อย่ารอให้มีเงินเยอะก่อนถึงจะลงทุน เพราะการเริ่มต้นเร็วสำคัญกว่าจำนวนเงินเสมอ จำไว้ว่าคนรวยไม่ได้ทำงานหนักกว่าเสมอไป แต่พวกเขาให้เงินทำงานแทน เงินที่คุณออมวันนี้คือเมล็ดพันธุ์ แต่ถ้าไม่ปลูกลงดินมันก็ไม่มีวันเติบโต การลงทุนคือการรดน้ำให้เมล็ดนั้นงอกงาม จนกลายเป็นต้นไม้แห่งอิสรภาพทางการเงินในอนาคต สิบ รางวัลเล็กๆ ให้ตัวเองระหว่างทาง หลายคนออมเงินได้ไม่ต่อเนื่อง เพราะรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีความสุขเลยตั้งแต่เริ่มออม พยายามอดทุกอย่าง ตัดทุกความสุข จนสุดท้ายก็ทนไม่ไหว และเลิกกลางทางไปในที่สุด ซึ่งจริง ๆ แล้วการออมที่ยั่งยืนไม่จำเป็นต้องทรมานแบบนั้นเลย ถ้าคุณรู้จักให้รางวัลเล็กๆ กับตัวเองระหว่างทาง หลักจิตวิทยาง่ายๆ คือ สมองของเราจะทำสิ่งใดซ้ำๆได้ก็ต่อเมื่อมันรู้สึกดีกับสิ่งนั้น ดังนั้นถ้าเป้าหมายการออมของคุณมีแต่ความเหนื่อย ความอด และความรู้สึกว่าตัวเองต้องเสียสละ สมองก็จะพยายามหนีออกจากพฤติกรรมนั้น แต่ถ้าคุณใส่รางวัลเล็กๆ ไว้ระหว่างทาง สมองจะจดจำว่าการออมเท่ากับความสุข และคุณจะอยากทำมันต่อไปเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่น เมื่อออมครบ สาม เดือน อาจให้รางวัลตัวเองด้วยของที่อยากได้ชิ้นเล็กๆ หรือถ้าเก็บเงินครบ ห้าหมื่น บาทแล้ว ก็อาจพาตัวเองไปเที่ยวพักผ่อนสักทริปเล็กๆ รางวัลเหล่านี้ไม่ได้ทำให้แผนพัง แต่กลับกลายเป็นแรงจูงใจที่ผลักดันให้คุณไปถึงเป้าหมายใหญ่ได้เร็วขึ้น สิบเอ็ด ความลับของคนที่ออมได้ตลอดชีวิต ความจริงแล้วคนที่ออมเงินได้ตลอดชีวิตไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งที่สุด ไม่ใช่คนที่มีรายได้สูงที่สุด และก็ไม่ใช่คนที่อดทนเก่งที่สุดเสมอไป แต่คือคนที่เข้าใจความหมายของเงินอย่างลึกซึ้ง พวกเขาไม่ได้มองเงินว่าเป็นเพียงสิ่งที่ใช้จ่าย แต่คือเครื่องมือสร้างอิสรภาพที่จะพาไปสู่ชีวิตที่เลือกได้ คนเหล่านี้เข้าใจว่าเงินที่เก็บวันนี้ไม่ใช่เพื่อซื้อของในวันหน้าเท่านั้น แต่เพื่อซื้อเวลาให้กับชีวิต ซื้อโอกาสที่จะไม่ต้องทนกับงานที่ไม่รัก ซื้ออิสระที่จะใช้ชีวิตตามที่ใจต้องการ และซื้อความมั่นคงให้กับครอบครัวในวันที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน นี่คือเหตุผลที่พวกเขาอยากออมมากกว่าที่จะต้องออม อีกหนึ่งความลับคือ พวกเขาทำให้การออมกลายเป็นนิสัยจนไม่ต้องคิดมากอีกต่อไป เหมือนกับการแปรงฟันหรืออาบน้ำที่ทำทุกวันโดยไม่ต้องพยายาม เมื่อการออมกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การเก็บเงินก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป และยิ่งทำต่อเนื่องยาวนานเท่าไหร่ พลังของดอกเบี้ยทบต้นก็จะยิ่งทำงานให้คุณอย่างมหาศาล สุดท้ายคนที่ออมได้ตลอดชีวิตจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น พวกเขาไม่สนว่าเพื่อนจะซื้อรถใหม่หรือไปเที่ยวต่างประเทศ พวกเขาสนแค่ว่าฉันกำลังสร้างชีวิตที่มั่นคงขึ้นทุกเดือนหรือไม่ เพราะพวกเขารู้ดีว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ของแพงที่ได้มาในวันนี้ แต่คือความสบายใจที่ไม่มีหนี้ ไม่มีความกังวล และมีอิสระเลือกเดินทางของตัวเองในวันข้างหน้า เริ่มต้นวันนี้แม้เพียงเดือนละไม่กี่ร้อยก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ตลอดไป เพราะความลับของการออมไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือความสม่ำเสมอ และความเข้าใจว่าเงินทุกบาทที่เก็บคืออิสรภาพที่คุณกำลังซื้อให้กับตัวเองในอนาคต อีกวิธีคือการเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆ เช่น เขียนลงสมุดว่า วันนี้ฉันออมได้ครบ สิบ เดือนแล้ว หรือถ่ายรูปสลิปเงินออมเก็บไว้ดูย้อนหลัง วิธีง่ายๆแบบนี้จะช่วยให้คุณเห็นความก้าวหน้าของตัวเอง และอยากเดินหน้าต่อไป จงจำไว้ว่าการออมไม่ใช่การลงโทษตัวเอง แต่คือของขวัญให้กับอนาคตของคุณ และการให้รางวัลระหว่างทางไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย แต่คือพลังเสริมที่ทำให้คุณมีแรงจะก้าวต่อไปจนถึงเส้นชัยอย่างมั่นคง และมีความสุข